พบกันอีกเช่นเคยค่ะพี่ๆ วันนี้น้องพามาแนะนำรถยนต์ 4 ประตูนะคะ กับ TOYOTA PRERUNER CAB4 ปี 2012 ค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.5G นะคะ เป็นตัวท็อปสุดเลยค่ะพี่ๆ ภายในสะอาดน่าใช้งานมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ เจ้าของเดิมปูพรม 6D มาให้ด้วยนะคะ ราคาหน้าร้านอยู่ที่ 459,000 บาทนะคะ ผ่อนเพียง 8,000 ผ่อนยาวถึง 84 งวดเลยทีเดียวนะคะพี่ๆ เรามาดูโครงสร้างรอบๆกันนะคะ ตัวนี้มีจอกล้องมองหลังนะคะ ขึ้นเขาลงห้วยได้สบายๆนะคะ บรรทุกของก็ได้นะคะ ไปไหนไปกันทั้งครอบครัวได้สบายๆเลยนะคะ ภายในใหม่สะอาดมากๆเลยนะคะ ริ้วรอยการใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ รักษาฝุ่นได้ง่ายกว่าเบาะผ้านะคะ ปูพรม 6D สวยๆเลยค่ะ เบาะหลังนั่ง 3 คนได้สบายๆไม่เบียดเสียดกันนะคะพี่ๆ หน้าปัดคอนโซลกลางนะคะ จอ DVD กล้องมองหลังค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องนะคะ ก่อนส่งมอบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายให้นะคะ ตรวจเช็คช่วงล่างเบรกคลัตช์ตรวจเช็คระบบแอร์นะคะ เรามีรับประกันแบตเตอรี่ 3 เดือนให้ด้วยนะคะพี่ๆ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนนะคะ เป็นรถบ้านนะคะ เจ้าของเดิมเอามาตีเทิร์น Toyota Fortuner ของเราไปใช้นะคะ ฝากระโปรงเดิมค่ะ สัญลักษณ์ Toyota ยังอยู่นะคะ สติกเกอร์ก็อยู่นะคะ รถสวยรับประกันโครงสร้าง ออกรถ0 บาทฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะ ส่งมอบฟรีบริการเช็คเครดิตฟรีให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะพี่ๆ สนใจเช็คเครดิตฟรีกันได้เลยนะคะ